สวัสดีครับพี่น้อง FC ผู้ที่กำลังติดตามรับชมช่องจักรมนตรี ชนะพันธ์ครับมื้อนี้มา ยำ หมูครับพี่น้องเอานกมาฝากไว้นี่3ตัวครับนกซ้ำครับ เอาเบิ่งตัวแรกกันเลยพี่น้อง ไอ้เสียงนี่ไงครับ เสียงไงเสียงไง เนี่ย ปีหน้านี่ได้เรียนแน่นอน ตัวแรกครับตัวแรก นี่ตัวที่สองครับนี่นกตัวนี้เป็นนกบ้านดอนบมครับขอนแก่นครับผม นกเฉลยเตครับเพิ่นให้มาไว้มันขันไปเก่งตัวนี้
ขัน
ขันเสียงไงบ่
เริ่มใหญ่ขึ้นแล้ว
เริ่มเสียงสีเตรียมเสียงแล้วครับ
แต่ว่าตัวนี้เต็มเสียงกันนี่ ตัวแรก
ตัวนี้นะครับนกเฉลยบ้านดอนบมจังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องหมู่นี้บ่ได้แบ่งนะครับเด้อเพราะว่า สิบ่มีนกเล่น อันนี้เป็นคนซื้อขายบ่จริง
ขายเลยขายเลย
ขายเลยว่าซั่นว่าเอา พี่น้องผู้ใดสนใจก็จังทักมากันแล้วกัน ราคาคุยกับผู้เลี้ยงเด้อครับ เนี่ยตัวนี้เสียงใหญ่แห้งตัวนี้ขันฟังกันบ้านละโกโก้โกโก้เลยแหละนี่ มันไล่ปีกพี่น้อง ตัวนี้ที่จะได้เปิดเพลงกันแล้วครับ เฉลย บ่อนี่บ่เคยเลี้ยงนี่พี่น้องพุทธว่าผู้เฒ่าคนว่า คือว่าสิเป็นต่ออยู่หนอยู่ทางโคก นะครับสำหรับเจ้านี่บักใหญ่ อันนี้เป็นนกต่อรักเพิ่นครับ เสียงน้อยคาร่มจัดครับพี่น้องครับ เป็นนกกรุงเทพด้วยเนาะเก้งตัวนี้เนาะ
นะ
อันนี้เป็นนกกรุงเทพ คาร่มจัดเฉลยนับบ่ถ้วนแล้วพี่น้อง พอ เดี๋ยวมาอยู่น้ำหนีอยู่นี่บ่ได้ไปต่อเทีย ไปทีหนึ่งสองเทียว่าซั่น เสียงน้อย ครับนกต่อตัวนี้ อยู่เฮือน ยังอยู่3ตัวครับสำหรับอยู่นี่มันมีนกอยู่4ตัว นกผมมาฝากไว้น้ำหรอกกับนกผู้เลี้ยงน้ำ เดี๋ยวพาไปเบิ่งเฉลยอีกตัวหนึ่งครับ ครับผมเฉลยตัวนี้เป็น นกแบ่งขอแบ่งจากผู้สุดครับบูซ่าเพิ่น100ครับพี่น้องไม่ว่า100ตอนนั้น300ครับ พอบูซ่าเพิ่น300เพิ่นว่า ริ้วตันว่าซั่นตะกี้มาในบ่ตันเลยพี่น้อง รุดกุ๊กนะโอ้ยสนุก นองนี่นกบ่ในนกน้องนินดำครับบ่เป็นต่อพี่น้อง เสียงหน่อยขึ้นกันครับ เป็นต่อได้เดือนพฤศจิกา ที่ผ่านมานี่ครับไปเกี่ยวเขาปีนี้ยังสิพ่อแอบนะครับ นกเฉลยนี่3ตัวนี่สิพ่อแอบเดือนพฤศจิกาครับ เสียงน้อย คู่ดีดีเลยพี่น้อง แหลมๆเลยล่ะ เสียงเล็ก มันเริ่มคึกไปเก่งนก
ถึงอยู่ดิ ตัวนี้คู่ดีอยู่วันนี้
นกต่อเนาะคู่จ่าจานเหรอ
ตัวนี้คู่มันไหมวะ
มันบักกันบักเสียงงี้คู่ไป
นี่ตัวนั้นสูนะตัวนั้นตัวเดียวสู
สู้แล้วมันปะ เออ กินหวานดีไปเพิ่นนี่ไหม
กินดีครับพวกบักงานกินดีครับ
มันตัวใหญ่มันกินหลาย
เออ
อันนี้ ที่เด็ดดอนผม <laughs> นกไอเตี้ยก็ยังผมยังอยู่สองตัวแล้วพี่น้องยังเพชรดำกับเพิ่นนี่แหละ นะครับนกขอนแก่น นอกนั้นก็เป็นนกเจ้าของหมดแล้วนะครับ กลับมาเบิ่งอีกครับตัวนี้ครับ เบิ่งไล่พี่น้องเบิ่งไล่ครับ ไปตะขันในฟังนะครับเพชรนกต่อขึ้นหินกสิบ่กล้าเข้าดอกพี่น้องมันเสียงใหญ่แฮง นกป่าย่าน
ยังไงครับ
ใหญ่โกโกโก้ใช่ไหม นี่นกอยู่สี่ตัวหนึ่ง สองสามตัวนี้สี่กับเสียงใหญ่นี่แหละ พอดีละมื้ออื่นเก่งไปเอาเขาเม็ดน้อยมาให้นกน้ำพอดีละข่อยลืมมาให้เจ้าตัวนี้เฮียนมีอยู่ สั่งเขามา10 โลพุ่นน่ะ กินเอามาบัดใส่ไว้ให้มันกิน เอ้าพี่น้อง ก็สิประมาณนี้แหละครับนกบ่หลายบ่ได้พาย่างเมืองหลาย ครับ ฝากกดติดตามกันแล้วกันครับ ว่าสิเอานกไปเล่นกะอีเฮียนว่าสิเอาลองค้ำไปต่อกับบ่ได้ไปดอกพี่น้องคนล้นเต็มกรงอยู่ครับ ก็สิได้ยุติไว้ล่ะคือ บ่มีหม่องไปต่อละเพราะว่าช่วงนี้คนไถคนนาครับพี่น้องอุปสรรคหลายครับ ไปใส่ต้นใดคนก็ไปกวนก็จะออกไปหน้านะครับช่วงนี้ เอาจังได๋ก็ฝากพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผม